สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่อง TakiOhm นะเดี๋ยวผมจะมาสรุปอัปเดตในเกม Mobile Suit Gundam U C ENGAGE นะ อ่าสรุปอัปเดตในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมคือวันพรุ่งนี้เองว่ามีอะไรบ้างป่ะดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนี่เช็คไปที่ schedule ก่อน น่าจะไม่มีอะไร อ่าใช่ ไม่มีอะไรนะก็มีแค่มีแค่ Combat Power มาเฉยนะ ก็คือให้เรามาฟาร์มของแล้วก็เป็น Event Challenge เนาะ Challenge Battle เฉยๆ แล้วก็มีเพิ่มของอ่าในเรื่องของทางด้านของ อามามูโร่กับชาเนาะ ให้ไปเล่นเก็บเพชรเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก โอเค Challenge Battle ก็คือหุ่นลำนี้จะเป็น สีเขียวบ้างใช่ไหม อ่าใช่ ส่วนใหญ่พวกนี้เนาะ Enemy ก็จะเป็นสีเขียวเนาะสีม่วงสีเหลืองเนาะ เขาแนะนำให้เราใช้สีแดงเพราะว่า เพราะว่า Red Mobile Suit เนี่ยกับกับแอร์ไม่ใช่ดิ เรียกว่า Red Mobile Suit กับ กันดั้ม Type เนี่ยมันได้ damage เพิ่มขึ้นเนาะ ได้ damage เพิ่มขึ้น โคตรเยอะ หนึ่งแสน ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเป็นกันดั้ม Type ก็ได้ damage เพิ่มขึ้นอีกอ่าไม่ใช่ดิ อ่าใช่ได้ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ได้แมนเพิ่มขึ้นเนาะ <coughs> โอเค ตัวหุ่นรอบนี้จะเป็นทางด้านของนี่ เนาะ เป็น Red Zeta กับ Red Snack Snack อะไรวะ Snake Snack เนี่ยอยากกินหนมมาดิ Red Snake เนาะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะกดผิด เดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านของ ความสามารถหุ่นเนาะโอเคมา Red Zeta นั่นเองเนาะ คะแนนที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนเนาะเป็น generic นั่นเองเป็นหุ่นรูป รูปเท้า แล้วแมวมาทำอะไรเต็มหมดเลยช่วยด้วย เนาะ ทางด้านของ status เนี่ย เอช พี อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะ เอ ที ที่ หกพัน เนาะ Def เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ส่วนพลังโจมตีเนี่ยไม่ใช่ดิพลังโจมตีของ กระสุนจริงกับ beam เนี่ยก็คือจะเฉลี่ยเฉลี่ยเท่ากันห่างกันที่ประมาณ ยี่สิบสี่ หน่วยนั่นเองเนาะ ดูที่ตรงนี้ได้เลย มาดูทางด้านของ ulti เนาะ สร้างความเสียหาย ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของกำลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งตัวเนาะนอกจากนี้ความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราใส่ถ้าเราทำ damage ใส่หุ่นสีเขียวเนี่ย จำนวน จำนวนเพื่อนเราอ่ะที่เป็นหุ่นสีแดงเนี่ยจะได้อัตราการลงเหลือเพิ่มขึ้นอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ สูงสุดที่ สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิก็คือมันจะ stack ขึ้นเรื่อยๆถ้าผมเข้าใจถูกนะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากไฟเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นเวลา ยี่สิบ วิก็คือก็คือเหมือนแปะ ไม่ใช่ดิเหมือนเหมือนแปะ อ่าใช่ ก็คือเหมือนแปะ debuff ให้มอนตัวนั้นเนาะผมเข้าใจถูกแล้วก็ buff เพื่อนเรา ทางด้านของ Transcendence ความแม่นยำเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ความเสียหายจากไฟเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกียรติเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ skill เนาะ skill ที่หนึ่ง อ่า หุ่นสีเขียวเนี่ยจะได้รับ เขาเรียกว่าอะไรมันคือสถานะความเข้มเข้มข้นของเป้าหมายคือผมไม่เข้าใจก็คือน่าทำให้ ให้หุ่นเราอะไปเล็งที่หุ่นสีเขียวก่อนถ้าผมเข้าเข้าใจ เข้าใจถูกนะ แล้วก็ จะได้คือส่วนใหญ่มันเป็น debuff ใส่หุ่นเขียวนะอันนี้ ก็คืออันนี้ แล้วก็จะมี buff ไฟเนาะ damage damage จากจากไฟเพิ่มขึ้น ความแม่นยำต่อหุ่นสีเขียวเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ ลดความเสียหายจากไฟต่อ ต่อศัตรูที่เป็นหุ่นสีฟ้าเอ้ยสีน้ำเงินเนาะ ลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ ความเสียอ่ะแล้วความแม่นยำของของศัตรูที่เป็น สีน้ำเงินเนี่ยลดลงอีก สิบสองจุดห้า ซึ่งก็คือ ทำให้หุ่นสีเขียวอ่ะ โดน damage ฝั่งเราเยอะขึ้นแรงขึ้นเนาะ แล้วเราก็จะตีแม่นขึ้นส่วนหุ่นสีน้ำเงินเนี่ยเราก็จะได้ damage น้อยลง เวลาที่มันตีเราแล้วเราเราก็จะมีโอกาสที่ตาย ตายน้อยลงเนาะไม่ได้ตายลงที่ว่าตายช้ามากขึ้นปีกเนาะ ส่วน skill ที่สองเนี่ย ที่จำกัดความเสียหายนะเพิ่มขึ้นสองแสนเนาะจำนวนพันธมิตรที่มี attribute สีแดงอาจจะลดความเสียหาย X ลง ก็คือทำให้หุ่นหุ่นแดงเราเนี่ยโดน ulti เบาลงเนาะสูงสุดได้ถึงที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตั้งต้นที่ สิบห้าเปอร์ส่วนทักษะย่อยนี่ยังไม่น่าจะมีอะไรถ้าผมเข้าใจถูกเนาะ โอเค โอเค ส่วนอาวุธก็ส่วนใหญ่เป็น B หมดอยู่แล้ว เนาะไอ้ส่วนใหญ่เป็น B แล้วก็รอบนี้มีนี่ด้วย โมดูลถ่าย อันนี้เกณฑ์หน้าของคนขับเนาะ น้องเรส status เนี่ย shooting sense อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เนาะ balance หนึ่งร้อยสอง reaction เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ส่วน อันนี้มันอะไรนะ resistance มันคือมันคือมันมันคือ resistance นะช่องที่ผมรู้ว่ามันเขียน หนึ่งร้อยยี่สิบสองเนาะ โคตรยาว เมื่อขับหุ่นสีสีแดงเนี่ยจะได้แม่นเพิ่มขึ้น ต่อหุ่นสีเขียวเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เมื่อขับหุ่นสีแดงเนี่ย จะได้ attribute fire เนี่ยก็คือ damage จากไฟ ผมไม่มั่นใจว่ามันคือ damage จากไฟ หรือว่ามันเป็น damage rate ยิงนะไฟเนี่ย เพิ่มขึ้นต่อหุ่นสีเขียวอีกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะเมื่อขับหุ่นสีแดงเนี่ยจะได้ไม่ แม่นยำอ๋อ เมื่อขับหุ่นสีแดงเนาะความแม่นยำของหุ่นสีน้ำเงินเนี่ยลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เมื่อขับหุ่นสีแดงเนี่ย shooting sense ของหุ่นสีน้ำเงินลดลงอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนาะ เมื่อขับหุ่น generic เนี่ย จะได้ shooting sense เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบวินะ stack ได้ สิบ ครั้งก็คือได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือดีนะผมว่า skill เนี่ยมันทำให้หุ่นสีน้ำเงินอ่อนลงอีกฝั่ง skill ที่สองแล้วเมื่อขับหุ่นรุ่น prototype เนี่ยก็ได้แม้ ได้แม่นเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เนาะตั้งแต่เริ่ม เมื่อขับหุ่นเลนเอเบสเนี่ยได้แม่นเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่ม เมื่อขับวันนี้เนาะ ก็จะได้ shooting sense เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วิ เนาะเมื่อทำ damage stack ได้ สิบ ครั้ง โอเคเพิ่มแมว ลงหน้า กลับไปที่ตัวเกมเนาะถามว่าน่ากดไหมผมว่าน่ากดอยู่นะ เพราะว่า skill มันค่อนข้างใช้ได้เลย รวมๆแล้วเนาะรับของก่อน คือผมมองว่ามันค่อนข้างใช้ได้นะทั้งของ skill เนี่ยมันค่อนข้างค่อนค่อนข้างว้าวเนาะทำให้ตูสีสีน้ำเงินอ่อนลง แล้วทำให้ ทำให้หุ่นสีแดงของเราเก่งขึ้นกับ หุ่นสีเขียวอีกฝั่งโดน damage เยอะขึ้นเนาะ แต่ว่าใช้ได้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  รู้สึกยังรู้สึกเหมือนในเกมยังไม่มีหุ่นประเภทนี้ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ผมนั่ง นั่งอัปเดตมาตลอด มันจะมีหุ่นประเภทนี้เนาะส่วนใหญ่จะมีลด damage เฉยๆแต่มันไม่ได้แบบเจาะ เจาะจงธาตุ โอเค ก็ไม่มีแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าเนาะคลิปหน้าจะเป็นอัปเดตไอ เกมนะ จูสึไคเซนเนาะ เพราะว่าน่าจะใกล้เข้าภาค Zero แล้ว ไอที่เขาปล่อยปล่อยปล่อยนับถอยหลังมาเนี่ยเผื่อๆบ่ายนี้ก็น่าน่าจะรู้แล้วมั้งก็อาจจะมาวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้คลิปดูว่า ยังไงยังไงเนาะแต่จริงๆทำก่อนได้แหละ มันมันเดาไม่ยากเรื่องตู้โอเค ก็แบบนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะ ถ้าเป็นได้ก็ฝากแชร์ไปกลุ่มเกมก็ได้ เกมนี้เนาะโอเคก็เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าครับผม